เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ เป็น Mitsubishi Lancer Cedia นะครับ ปี สองพันสาม ครับคันนี้ แม็กสวยเลยครับ ยางดอกดีครับ เครื่องก็ดีด้วยนะครับ ไม่ไอไม่ควันครับ เกียร์ดีนะครับ ไม่หลุด แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า ประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ กุญแจรีโมท ภายในก็ยังสวยงามนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามรูปนะครับ ตัวสีนะครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับ นี่ครับ เล่มเอกสารพบโอนเลยนะครับ ภาษี หกสิบห้า ครับ สามารถขับกลับได้เลยนะครับ ชุดโอนเอกสารครบๆครับผม สีสันเงางามนะครับ ภายในก็ยังสวยงาม เป็นเบาะหนังครับ เกียร์ธรรมดา แต่ได้หน้าต่างไฟฟ้านะครับคันนี้ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งหน้าหลังเลยนะครับ ภายในยังสวยๆเอี่ยมๆครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ